ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการช่วยเหลือโรงเรียนนันทจริมเขตศึกษา อำเภอแม่จริม ที่เกิดเหตุอัคคีภัยวานนี้ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันนี้ที่โรงเรียนนันทจริมเขตศึกษา อำเภอแม่จริม จังหวัดน่าน นายวิบูลย์ แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน พร้อมด้วยพลตำรวจตรีปิยพันธ์ ภัทรพงศ์สิน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน พันตำรวจโทอนันต์ พรหมมา รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรแม่จริม รักษาราชการแทนผู้กำกับการแม่จริม พันตำรวจโทศิรวิทย์ ท้วมสุวรรณ รองผู้กำกับการสอบสวน สถานีตำรวจภูธรแม่จริม ตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ที่ทำการปกครองอำเภอแม่จริม สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดน่าน สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่าน องค์การบริหารส่วนตำบลหมอเมือง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการช่วยเหลือและซ่อมแซม โรงเรียนนันทจริมเขตศึกษาที่เกิดอัคคีภัย ซึ่งสาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ทำให้อาคารเรียน โรงเรียนนันทจริมเขตศึกษา ซึ่งเป็นอาคารเรียนไม้ชั้นเดียวยกสูง จำนวนสองหลัง ถูกเพลิงไหม้หมดทั้งหลัง และมีอาคารเรียนชั้นเดียวอีกหนึ่งหลัง ถูกเพลิงไหม้เล็กน้อย และมีวัสดุอุปกรณ์การเรียนคอมพิวเตอร์ถูกเพลิงไหม้ทั้งหมด ในการช่วยเหลือในเบื้องต้น ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านได้มอบหมายให้องค์การบริหารส่วนตำบลหมอเมือง ได้เร่งดำเนินการสร้างห้องเรียนชั่วคราวสำหรับสามเณรใช้ในการเรียนการสอน ทั้งนี้ท่านผู้ที่สนใจสามารถร่วมบริจาคสิ่งของ ไม้ ไม้อัด ปูน อิฐบล็อก เพื่อสำหรับใช้ในการสร้างอาคารเรียนชั่วคราวได้ ณ จุดรับบริจาค โรงเรียนนันทจริมเขตศึกษา อำเภอแม่จริม จังหวัดน่าน นอกจากนี้ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการหารือแนวทางการก่อสร้างอาคารหลังใหม่ทดแทนหลังเดิมที่ถูกไฟไหม้ต่อไป พร้อมเน้นย้ำให้สถานศึกษาทุกแห่งในจังหวัดน่านหมั่นตรวจเช็คสายไฟและอาคารเรียนเพื่อป้องกันเหตุอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วย ทั้งนี้สาเหตุที่ไฟไหม้โรงเรียนนันทจริมเขตศึกษา ตำบลหมอเมือง อำเภอแม่จริม จังหวัดน่าน ทางโรงเรียนโดยท่านพระครูพิพิธนันทคุณ ขอรับบริจาควัสดุอุปกรณ์เพื่อสร้างห้องเรียนชั่วคราว เนื่องจากอาคารเรียนถูกไฟไหม้ ต้องการวัสดุเพื่อทำห้องเรียนชั่วคราว โรงเรียนพระปริยัติธรรมนันทจริมเขตศึกษา วัดห้วยซ้อ ต้องการไม้อัดจำนวน ห้าสิบ แผ่น แผ่นละ ห้าร้อย บาท โต๊ะเรียน ห้าสิบ ชุด ชุดละ สองพัน บาท สมุดเรียน หนึ่งร้อย แพ็ค แพ็คละ หนึ่งร้อย บาท พัดลม ยี่สิบ ตัว ตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท กระดานเคลื่อนที่เพื่อใช้สอนหนังสือ ห้า ชุด ชุดละ สามพัน บาท หรือร่วมสมทบทุนเป็นปัจจัย ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย สาขาน่าน ชื่อบัญชีพระครูพิพิธนันทคุณ เลขที่บัญชี หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง หก สาม สาม เก้า หก หนึ่ง ประสิทธิ์ สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณ รายงาน